เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทพลังงานนิวเคลียร์ที่ยังไม่มีรายได้แม้แต่บาทเดียวเนี่ย จะมีมูลค่าบริษัทพุ่งไปแตะ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Oklo ครับ บริษัทที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในหมู่นักลงทุนว่านี่คืออนาคตของการปฏิวัติวงการพลังงาน หรือเป็นแค่ฟองสบู่ลูกยักษ์ที่รอวันแตกกันแน่ คือถ้าใครตามตลาดหุ้นอยู่ช่วงนี้ก็น่าจะเคยได้ยินชื่อ Oklo ผ่านหูมาบ้างนะครับ เพราะว่าราคาหุ้นของเขาเนี่ยต้องบอกว่าร้อนแรงจนไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นเพราะอะไร บวกไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นเองครับ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมนักลงทุนถึงยอมทุ่มเงินมหาศาลกับบริษัทแห่งนี้ การที่หุ้นมันพุ่งขึ้นแบบจรวดขนาดนี้เนี่ยแหละครับ ที่ดึงดูดความสนใจจากทั่วทุกมุมของ Wall Street ซึ่งแน่นอนว่าเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้ววิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ขับเคลื่อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งหมดนี้ ก็คือแนวคิดที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการพลังงานแบบพลิกโฉมไปเลยครับ คือโมเดลธุรกิจของ Oklo เนี่ยเขาแตกต่างจากผู้พัฒนารายอื่น ๆ เลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยบริษัทนิวเคลียร์จะสร้างเตาปฏิกรณ์แล้วก็ขายไปใช่ไหมครับ แต่ Oklo ไม่ใช่แบบนั้น เขาตั้งเป้าที่จะเป็นเจ้าของและเดินเครื่องเองทั้งหมด แล้วก็ขายไฟฟ้าตรงให้กับลูกค้าผ่านสัญญาระยะยาวเลย ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าบริษัทจะมีรายรับเข้ามาเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่รายได้ก้อนเดียวแล้วจบไป หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีนี้ก็คือเจ้า Aurora Powerhouse เนี่ยแหละครับ มันคือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือการนำกากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ใช้แล้ว กลับมาผลิตเป็นพลังงานอีกครั้ง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมเลย แล้ววิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษนะครับ Oklo เริ่มทำให้มันเป็นจริงแล้วด้วยการจับมือกับพาร์ทเนอร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Equinix และ Switch แถมยังได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ เขาเริ่มลงมือก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งแรกที่ไอดาโฮแล้วด้วยครับ คำพูดของ ซี อี โอ เนี่ยผมว่ามันสรุปภารกิจของบริษัทได้ดีมากเลยครับ คือเขามองว่ากากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ที่ใช้แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ขยะนะครับ แต่มันคือขุมทรัพย์พลังงานขนาดใหญ่ที่แค่รอวันให้มีคนมาปลดล็อกเท่านั้นเอง กระบวนการรีไซเคิลที่เรียกว่า Pyro Processing เนี่ยอาจจะฟังดูซับซ้อนนะครับ แต่ถ้าให้พูดง่ายๆเลย มันก็เหมือนกับการที่เราคั้นน้ำผลไม้ไปแล้วรอบนึง แล้วก็เอากากใยที่เหลือมาคั้นซ้ำอีกที เพื่อเอาน้ำหวานหยดสุดท้ายออกมาให้ได้ Oklo ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนี่แหละครับ โดยใช้ไฟฟ้าเคมีเพื่อสกัดเอาพลังงานที่ยังหลงเหลืออยู่ในกากเชื้อเพลิงออกมาใช้ใหม่ แล้วศักยภาพของมันมหาศาลขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี้ครับ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในกากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์กว่า เก้าหมื่นสี่พัน เมตริกตันในสหรัฐเนี่ย ถ้าตีเป็นมูลค่ามันเทียบเท่ากับน้ำมันดิบถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาร์เรลเลยทีเดียว ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่ Oklo ตั้งเป้าจะนำมันกลับมาใช้ประโยชน์ โอเค วิสัยทัศน์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ฟังดูน่าทึ่งมากเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหันกลับมามองโลกของความเป็นจริงทางการเงิน เราก็จะเจอกับคำถามมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์นี่แหละครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยครับ มูลค่าบริษัทที่มันพุ่งไปสูงลิ่วขนาดนี้ มันสมเหตุสมผลกับสถานะทางการเงินของบริษัทในปัจจุบันแล้วจริง ๆ หรือยัง พอเรามาลองชั่งน้ำหนักความเสี่ยงกันดูบ้างเนี่ย ภาพที่เห็นมันแตกต่างจากวิสัยทัศน์ที่สดใสเมื่อกี้แบบคนละเรื่องเลยครับ เริ่มจากตัวเลขที่น่าตกใจที่สุดก่อนเลย รายได้นะไตรมาสล่าสุดของ Oklo คือศูนย์ครับศูนย์ดอลลาร์ ใช่แล้วครับ พวกเขายังไม่มีรายได้จากการดำเนินงานเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ในไตรมาสเดียวกันนั้นเอง บริษัทกลับมีผลขาดทุนจากการดำเนินงานสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ อัตราการใช้เงินสดหรือที่เรียกว่า cash burn เนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ สิบถึงสิบ ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ซึ่งมันเป็นแรงกดดันทางการเงินที่หนักหน่วงมาก และพอเราเอาไปเทียบกับบริษัทอื่นในวงการเดียวกันนะครับ ภาพมันจะยิ่งชัดขึ้นไปอีก คือถ้าเราดูที่อัตราส่วน price to book หรือมูลค่าตลาด เทียบกับมูลค่าสินทรัพย์ตามบัญชีเนี่ย จะเห็นว่า Oklo มีค่านี้สูงถึง สามสิบหก เท่า ซึ่งมันสูงแบบผิดปกติเลยสำหรับบริษัทที่ยังไม่มีรายได้ ในขณะที่คู่แข่งอย่าง NuScale หรือ Constellation ที่เขาดำเนินธุรกิจและทำกำไรได้แล้วเนี่ย กลับมีมูลค่าที่สมเหตุสมผลกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเลขในงบการเงินที่น่ากังวลนะครับ สัญญาณเตือนจากตลาดเองก็เริ่มดังขึ้นเรื่อย ๆ เหมือนกัน นักวิเคราะห์หลายเจ้าเริ่มออกมาเตือนเรื่องมูลค่าที่สูงเกินจริง ในขณะเดียวกันผู้บริหารแล้วก็นักลงทุนสถาบันใหญ่ ๆ ก็เริ่มเทขายหุ้นออกมา ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ชี้ให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของตลาดกำลังสั่นคลอนอย่างหนักเลยครับ และนี่อาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ คือเส้นทางกว่าที่บริษัทจะทำกำไรได้เนี่ย มันยังอีกยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรคมาก ตั้งแต่การขอใบอนุญาตที่อาจจะใช้เวลาหลายปี ไปจนถึงการเริ่มเดินเครื่องโรงไฟฟ้าจริง ๆ กว่าที่บริษัทจะเริ่มเห็นกำไรได้เนี่ย นักวิเคราะห์คาดว่าอาจจะต้องรอกันไปจนถึงประมาณปี สองพันสามสิบ เลยครับ เอาละครับ พอเราเห็นภาพทั้งสองด้านแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเข้าใจถึงความขัดแย้งที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้น มันคือการปะทะกันอย่างรุนแรง ระหว่างวิสัยทัศน์แห่งโลกอนาคต กับความเป็นจริงที่โหดร้ายในปัจจุบัน นี่คือบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดครับ ด้านหนึ่งเรามีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ มีโมเดลธุรกิจที่อาจจะปฏิวัติวงการได้จริง ๆ และได้รับความสนใจจากทั้งภาครัฐและเอกชน แต่อีกด้านหนึ่ง เราก็มีความจริงที่ว่า บริษัทนี้ยังไม่มีรายได้เลย แม้แต่บาทเดียวกำลังเผาเงินทิ้งเดือนละมหาศาล และมีเส้นทางข้างหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แล้วต้องใช้เวลาอีกนานมาก คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ ราคาหุ้นของ Oklo ในวันนี้ มันกำลังสะท้อนภาพของอนาคตที่สมบูรณ์แบบ ไร้ซึ่งอุปสรรคใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ที่ทั้งซับซ้อนและเต็มไปด้วยความท้าทาย อนาคตที่สมบูรณ์แบบที่ว่านั้น มันจะมีอยู่จริงหรือไม่